สิเฮ็ดหู
เฮ็ดหูอหยังเฮ็ดหูอหยัง
อาล้างหูเมีย
บ่ต้องมาล้างหูล้างหีกูดอกส
อ้าวคืออยาก test
ติ๊ก
I never did to someone.
แล้วสิยัดเข้าหาแม่มึงตีลึกแท้
โอ้บ่เฮ็ดอิหยังเฮ็ดเบาๆ Come on อย่าย้าน Is go in or not? Is in หูเอ๊ยอย่าย้าน ฟังกูเอ้ามีกี่หูแล้ว
ไป
บ่เห็นเด้
ไป ไปเอาอัน อันนี้มาให้แน่
นี่
No for clean นะแหมไอ้เขาเอิ้นอิหยังไม่ใช่ล่ะ
ไม่เสียละ
อืม พี่กินกาแฟน้องบีทุกวันเลย ขอบคุณนะคะ วันนี้ไลในไลใน TikTok ว่าเดี๋ยวไล่ค่ะมึงเจ้าค่ะ ไอ้สติ๊กมึงพากูไปเที่ยวแน่ได้ป่ะนี่
มื้อนี้
เออ
มึงอยากไป
อยากไป
โอเคไปกับเมียก่อน
ไม่เคยไปบางแสนน่ะ
ไปบางนา ฮะ
<laughs> บางแสน
บางแสนเป็นอิหยัง
near the พัทยาแหม
มึงอยากไปบางแสน
เออ
มึงสิไปบางนา
กูบ่ไปบางนา กูสิไปบางแสน กูบ่เคยไปบางแสน
โอ้ไปเด้ เอาบ่
ห่วย หึ
เออ yes we can make a trip.
บางแสนเด้
You want stay here or not?
ให้ลูกอยู่บ้าน
No, we go three of us
นั่นกูว่าแล้ว กูว่าแล้วตัว
because tomorrow I บ่ไปฟิตเนสเด้
กูว่าแล้วตัว มันสิเอาลูกไปนำ
อืม ไปเซ็งกันอยู่โรงแรมเด้อ
ไว้
บ่เล่นเด้เอามึงสิเซ็งกันอยู่ไสอยู่ถนนบ่
อยู่ถนนเลยนะ คนเยอะมากค่ะเสาร์อาทิตย์โอ้สั้นบ่ไปค่ะ
บ่ต้องเซ็งกันอยู่กันถนนเด้บ่ดีเฮ็ดอยู่โรงแรมบ่มีผู้ใดเห็น
เขาบอกว่าคนหลายไอ้สติ๊ก
อยู่ไส
เสาร์อาทิตย์ คนหลายมาก
เออ
บ่ต้องไปบ่ต้องไป
อีหลี
ไปการปะ
คือแต่กี้ไปไปอยู่พัทยากับหมู่มีคนหลายๆเด้ You remember?
หมู่บอกว่าอย่างไร
หมู่บอกบ่เป็นหยังบ่มีบ่มีคนเยอะจั่งซี้
เออ
อ้ายสติ๊กกับนางบีไปป๊าดเฮ็ดสองร้อยเซลฟี่บ่
เออ
<laughs> Yes. อ้าวบ่เป็นหยังอ้ายสติ๊กกับนางบีชอบเด้เฮ็ดรูปกับทุกคนเออ but
แต่มันตลกตรงที่ว่าเพื่อนบอกว่า
in the Saturday มีคนเยอะ
ไปตรงนี้เถอะ มันไม่มีคนว่าสั่น มันไม่มีคนว่าสั่นเออ เนี่ยตรงเนี้ย มัน private มากเลยว่าสั่นอ้าวเฮาเฮาก็โอเคไปก็ไปว่าสั่นบ่มีคนพอคำมาซำนั่นแหละเมื่อเจ้าเอ้ยถ่ายรูปสองร้อยกว่ากว่าคน
บ่เป็นหยัง
หัวกันว่าสั่น
บ่เป็นหยังดีเด้อ้ายสติ๊กชอบเว้ากับหมู่เจ้ากับถ่ายรูปเด้
หมู่ก็เลยว่า เออ ก็บ่ได้ว่าอิหยังหันแต่ว่าหมู่บอกว่าบ่มีคน
อืม อืม อืม
อันแต่ว่ายืนถ่ายรูปสามชั่วโมงว่าซั่นเถาะ
ครับ
เอาว่าแม่กูเขียนตาอยู่นี่แหม่บักภาคบ่ไปและเด้อเขาบอกว่าถ้าไปไม่ไปไอ้สติ๊กเขาบอกว่าถ้าไปบางแสนให้ไปวันธรรมดา
ไป เอาเป็นหยัง
They said is many people.
I know a private place there.
มึงหู private place อีกแล้ว
เอาอยู่โรงแรมเด้มึงกับกูเซิงการ
คันสิไปเศร้า
เซิงการเสร็จแล้วไปกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วไปเซิงการเซิงการเสร็จแล้วนอน
นี่ คัน นี่นี่คันสิไปเสียเงินค่าโรงแรมสี่ห้าพัน
อยู่กรุงเทพ
เซิงทั้งเฮียนน่ะ ทั้งบ้าน เตียงก็ดี
No อันนี้ is
โทรทัศน์ก็ใหญ่
เป็นคือการเสมอจังซี่อยู่บ้านอันนี้เป็น
มันเป็นซุมื้อก็สิเป็นหยัง
โอเคโอเคไปโรงแรมอยู่กรุงเทพบ่ห้านาทีกับรถกับไปโรงแรมบ่
บักห่า
มันคือไป holiday เด้
เนาะมื้อเจ้า ติดต่อน้องเจสสอนภาษาอังกฤษโรงเรียนมหนึ่งได้ไหมคะ อยากให้น้องมีประสบการณ์กับเพื่อนต่างชาติค่ะ คุณคุณพีบ้าน่ารัก ติดต่อน้องเจสสอนภาษาอังกฤษนักเรียนมหนึ่งได้ไหมคะ อยากให้นักเรียนมีประสบการณ์ กับเพื่อนต่างชาติ เจ้าหาว่าหลายหนูเจสมันสิสอนผู้ใดได้เย้ยบ่แม่นสิไปชวนหมู่กินแต่ตำบักหุ่งซั่นติในห้องน่ะ หนูเจสเขาไม่ได้รู้ภาษาไทยแหม่เย้ยค่ะ
สิเลี้ยงครับไอสติกับนางบีทำโรงเรียนแล้วมีมีอิหยัง extra hours บ่
เจสก็สิสอนไปนำหัวไปนำแหละเนาะมื้อเจ้าค่ะ
extra ชั่วโมง
อืม อืม ไอสติ๊กอยากเปลี่ยนบรรยากาศอุ้ยไปหาแต่หม้องเสียตังค์บ่บ่บ่
โอเคไอสิ book โรงแรมเด้อ
อันนี้นะคะมื้อเจ้าขาเป็นโกโก้ของนางบีเด้อมื้อเจ้าเนาะเมื่อตะกี้นี้กินกาแฟตอนนี้กินโกโก้ค่ะบ่ต้องเอาลูกไปคันมึงสิไปน่ะ
ไอเบิ่งโรงแรมเด้อ What?
บ่ต้องเอาลูกไป
Jaden?
อืม
Hmm.
คันไปข้างคืนค่อยเอาไป
We can go.
เนี่ยมื้อเจ้าเห็นบ่สติ๊กอะติดลูกแห้งหลาย อีหลีเด้
No, because we sleep there. ลูกบ่มีนมเด้
แล้วมึงสิไปนอนหาสิแตกหยังอยู่เฮียนมึงก็มีมึงสิไปนอนเฮ็ดหยังสติ๊ก
นอนเซิงกัน
วะคิดถึงไอ้ออดแม่นบ่นั่งดูคลิปเซอร์ไพรส์เด็กๆดีใจแทนเด็กๆมากค่ะยิ้มได้ทั้งคลิปขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ฮะ มึงฝันอีหยังเมื่อวานมึงบอกมึงฝัน
ฝันนี้ยัง
Last night you said you dream or what? That I do something to you.
About ซึ่ง
บ่จักแล้วกูจำบ่ได้
It's not a dream, it's real เด้
บ่
เออ
โอ้อีหลีติ มันคือเรื่องจริงว่าซั่น
My God บ่เป็นเป็นอีหลี
บ่เป็นฝัน
บ่บ่เป็นฝันเฮ็ดอีหลี
เฮ็ดอีหลี
สิอีหลี
<laughs>
มึงคิดว่ามึงฝันบ่บ่ฝันมึงเฮ็ดอีหลีกับกู
บ่
เออ
สวัสดีค่ะ ก็คืออย่างที่นางบีบอกนะคะว่าใครที่จะเอาโกโก้ของบีนะคะมุเจ้าขาใครที่จะเอาโกโก้ของบีนะคะ ให้พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ จริง ๆ แล้วโกโก้หมดโปรไปแล้วนะคะ โกโก้หมดโปรไปแล้วเด้อมุเจ้าเด้อนะคะ กับโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งนะคะมุเจ้าขา แต่ว่าวันนี้นะคะนางบีมา
เป่งมากเจ็บฝั่งนี้
มาให้ทุกคนใน คนที่ดูไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ค่ะมือเจ้าขากับโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งอีกรอบนะคะ ทุกคนนะคะ กับโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งอีกรอบเนาะใครที่จะเอาพิมพ์คำว่าสนใจโกโก้นะคะ หรือว่าสามารถ inbox มาได้เลย ชอบนังบีที่สุดเลย ขอบคุณในไลน์ค่ะเอียยขอบคุณในไลน์จ้า
อืม นี่ นี่เห็นโรงแรมแล้ว
จักสิไปเฮ็ดหยัง
น้องปกับเมีย we spend time there together.
โอ้ยเนาะผัวกับเมีย
ไป ไปนวด
ไปนวดว่าซั่น
I will bring someone นวดอยู่นี่เด้อ
บ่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 สติ๊ก
ที่อย่างมี Brighton Hotel Grand Hotel คือคือโรงเรียนเด้ Brighton
นี่สิเป็นบ้าเป็นบอ
You มึง start กับอันนี้มึงบอกสิสิเที่ยว
กูก็เว้าเล่นซื่อๆ กูก็บ่คิดว่ามึงสิมาคิดจริงจัง
มึงบ่เว้าเล่น มึงบ่ต้องเว้าเล่นกับกูกูเว้ากูเป็นคนเว้าอีหลี
อุ้ยเนาะก็ให้กูเว้าเล่นเว้าหัวแน่เถอะมึงก็สิจริงจัง กูก็ว่า
กูเป็นคนเว้าอีหลีกับเมียเด้
สนใจโกโก้ได้เลยค่ะเอ้ยขา อืม นั่งเครื่องไปกระบี่ไหมคะแม่บี ไปสระมรกตไปหาด ไปหาดอีหยังนั้น
บ่ต้องไปใช้อยู่บ้าน
ไปหาดไร่เล แล้วนั่งรถตู้ไปตรังนั่ง นั่งเรือลอดถ้ำเล เขาก็มีหินย้อยลื่นลงมาเออเนาะ ให้แม่ไอ้สติ๊กมาก่อนค่ะทริปที่เจ้าเว้ามาน่ะเนาะ
แม่ไอสติ๊กมา อยู่เมืองไทย อีกสองเดือนครับ
อีกสองเดือนแม่ก็สิมาแล้ววันนี้ ตื่นเต้นคักแม่ไอ้สติ๊ก
หืม
She excited
Yes.
เว้าซุมื้อ อืมเพิ่นตื่นเต้นค่ะแม่ไอ้สติ๊ก
บ่ฮู้แม่สิสิเฮ็ดอิหยังสิดีใจบ่มาอยู่นี่ดีใจเด้
แม่ไอ้สติ๊กเหยียบสนามบินก็ฮ้องไห้แล้ว
<laughs> เป็นหยัง
อีหลี
บ่ฮู้
อีหยังนิดหน่อยก็ฮ้องไห้แล้วแม่ไอ้สติ๊กนะ
เอ้าฮ้องไห้
เห็นสนามบินเมืองไทยก็ฮ้องไห้แล้วได้ขึ้นเครื่องบินกูก็ว่าฮ้องไห้แล้ว
เอ้าเป็นคน emotional เด้อ
ว่าอิสิโมอี emotional โพดดอก
คือไอสติ๊กเด้อีหลี
เออได้ขึ้นสนามบินแม่มึงก็ฮ้องไห้แล้วมึงถ้าถ้าเบิ่งมึงเชื่อกูโลด
<laughs> อีหยังไปอยู่เครื่องบินสิบ่ฮ้องไห้
ฮ้องไห้โพด
บ่เห็นมึงกับกูสิฮ้องไห้บ่บ่ฮู้
บ่เห็นมึงกับกูแต่เว้าโทรศัพท์แต่ยินเสียงกูก็ฮ้องไห้แล้วอีหลีอีหลี
อืม
หมู่เจ้า
เอาน่ารักเด้
แม่ใหญ่ไห้กูสิว่าจังซี่แหละ
เอาสิเห็นทุกคนกับสิสิเห็นเจเดนสิเห็นลูก
เห็นเจเดนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เจสสิก้าเจนสัน
ให้นางบีนับว่าแม่ไอ้สติ๊กสิไห้จักเทื่อแม่ไอ้แม่ไอ้สติ๊กสิฮ้องไห้จักเทื่อหนึ่งได้ขึ้นได้ขึ้นเครื่องบินฮ้องไห้ลงจากเครื่องบินเหยียบเมืองไทยฮ้องไห้เห็นหน้าไอ้สติ๊กนางบีฮ้องไห้อยู่สนามบินเห็นหน้าเจเดนอยู่บ้านฮ้องไห้
เห็นบ้านสิฮ้องไห้
เห็นบ้าน <laughs> เห็นบ้านหลังนี้สิฮ้องไห้
<laughs> Yes
เห็นบ้านหลังใหม่สิฮ้องไห้ได้ไปทะเลก็สิฮ้องไห้
บ้านสิฮ้องไห้
ได้เล่นสงกรานต์ก็สิฮ้องไห้
บ่ต้องฮ้องไห้พอแล้วบ่มีน้ำออกตาแล้ว <laughs> My God ฮ้องไห้หลายเทื่อเด้
อีหลี
อีหลี
เออแล้วก็อีกอย่างอีกได้เห็นเจสสิก้าเจนสันออสตินกับสิฮ้องไห้ได้ไปบ้านยูสุลินกับสิฮ้อง ไห้
Oh my god เห็นควายสิฮ้องไห้เห็นซาเล้งสิฮ้องไห้
<laughs> อีหลี ได้เห็นกล้วยเธอแรกกับสิฮ้องไห้
<laughs> Yes
เอออีหลีเด้เห็นหมาไอ้สติ๊กหลายโตก็สิฮ้องไห้
เออแม่แม่ไอสติ๊กชอบมาหลายเด้
เออเพราะว่าเพิ่น
ม้า the horse
มา
อืม
อืมเพราะว่าเราเป็นคนไห้จังซี่นะคะพระเจ้าขาอีหลีตื้นตันใจทุกเรื่องค่ะ เอาเป็นคนดีเราเป็นคนดี
อีหลี สิกินบักปีกสิฮ้องไห้ <laughs> อีหลีอันนี้เป็นอีหลีเด้อีหลีแม่ไอสติ๊กสิกินอาหารสิฮ้องไห้
มัน มึงฮู้บ่ สมมติว่าอัน if we take her to the sky bar
เออสิฮ้องไห้
เห็นวิวสวยๆก็ฮ้องไห้
<laughs> Oh my god พ่อกูสิบอกแม่อย่าฮ้องไห้
เออเออ แล้ว แล้วก็สิได้ล่องเรือยอชต์ล่องล่องเรือยอชต์น่ะ
เอ้ย เออสิฮ้องไห้
เออก็สิฮ้องไห้
บ่พอแล้วอย่าฮ้องไห้
กูบอกเลยทริปนี้แม่มึงไห้เบิดสุดเบิดสุดตอน
สิฮ้องไห้สิมีตาแดงกับบ่มีน้ำออกแล้วมีน้ำออกหลายเด้บ่มีน้ำแล้วออกตาเด้
เออ
สิเฮ็ดเสียงบ่มีน้ำ
อีหลีค่ะ
บ่มีน้ำเด้
อีหลีถ้าเบิ่งเอาโลดค่ะมื้อเจ้าขา อืม แล้วเป็นคนที่แบบ emotion รวดเร็วมากค่ะ
อืม
มึงมึงว่าอีหลีบ่
อืม
มึงว่าสิเป็นจั่งซี้อีหลีบ่
บ่
โอ้ยอย่าสิว่าบ่เถอะบักติ๊ก
กินบักพริกสิฮ้องไห้อีหลีอันนี้อีหลีเด้ให้สู่ฝรั่งเศสแล้ว
เออ
บ่มีผู้ใดไอสติ๊กอยู่ฝรั่งเศสบ่กินบักพริก บ่รู้จักปีบ่กินเด้บ่กินหยัง I never eat the บักพริกเด้
บ่เคยกิน
ไม่ บ่กินบักพริก
อืม
กินคนฝรั่งเศสกินบักพริกนิดหน่อยเผ็ดมากเด้
อืม แม่นแล้วบัดนี้เป็นจั่งใด
หืม สิอยู่นี่สองอาทิตย์กินบักพริกแล้ว
เออ
กินผงชูรส
มาหลาย <laughs> หายจนบ่มีน้ำตาไอ้สติ๊กอะอีหลีค่ะ
อีหลี
โกโก้ของวีอย่าลืมนะคะมื้อเจ้าขาอย่าลืมเด้อ Does your sister also coming? No.
No.
บ่จ้ะบ่ได้มา มาแต่พ่อกับแม่นะคะ
Maybe บ่ฮู้ปีหน้า น้องสาวน้องชายอยากมาบ่
อืม
เออแม่มาก่อน แม่มาฮ้องไห้ก่อน
<laughs>
ฮ้องไห้เสร็จแล้วกลับบ้านเด้อสิกลับบ้านสิฮ้องไห้อยากมาอีกอยากอยู่นี่
เออ แม่น
อืม
กลับบ้านไปก็สิฮ้องไห้
อืม
อีหลีบ่ได้เว้าเล่น
อืม
เกือบนางบีอยู่กับไอ้สติ๊กเกือบสิบปีนะคะทุกคนค่ะ
สิเห็นนางบีดาไอสติ๊กสิฮ้องไห้
เออ
เออ <laughs> บ่เด้
อีหลี
อืม มึงเว้าบ่ดีกับกูแม่กูสิด่ามึงเป็นจั่งซี้
เออลองมึงติล่ะ กูสิด่ามึงกับแม่มึงนำ
คือสิบอกแม่กูเอิ้นมึงลูกอีนอแตด
บอกว่าจั่งใด
อืม
ป๊าดสิบอกให้แม่เอิ้นกูลูกอีนอแตดว่าซั่น
Yes.
คือสิเว้าดีแท้บักติ
มึงสิบอกกูแม่มึงดิกูสิบอกเอ้าแม่มา
อืม
อืมมาเว้ากับบีเด้ออีบีเด้อ
เออ มาบอกกับอีบีเด้อว่าซั่น
ครับ
ปะคือเว้าดีแท้ เอาไหม กูเขียนคิ้วไหม กูเขียนคิ้วบ่งามมื้อนี้
หมู่เจ้ากินข้าวแล้วบ่ อย่าลืมกินโกโก้เด้อ
อืม
Yes แม่ sensitive เด้อ
ก็สิ sensitive โพด
เอ้าคือมึงเด้มึงบ่ sensitive
sensitive กูก็บ่ได้ sensitive ทีคือจั่งแม่มึงดอกสติ๊ก
เอ้าน่ารักเด้เป็นจั่งซี้
ว้าย
แม่น่ารักมาก ฮ้องไห้จั่งซี้
เอ้ยเนาะก็สิ sensitive โพด sensitive ทุกเรื่อง
อืมคือ when we went to the mountain before, you remember?
เออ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 พาไปอันภูเขา
เออ เออกับมาอยู่บ้าน
ย่างเขา บ้าน
we rent the house จังซี่
ไอสติ๊กนังบีเซาบ้านภูเขานะคะพระเจ้าค่ะย่างเขาบ้านไหว่าสันดีใจแฮงหลาย
เออ ไอ้สิก็ว่ามันเป็นหยังห้องหายเออบ้านสวยภูเขาสวยจังซี่ อีหลีดีใจไป holiday กับนางบีไอสติ๊กจังซี่เออ
ก็วิธีกินโกโก้ นี่เลยค่ะกินกินตอนที่ก่อนอาหาร
อีหลี
สิบห้าถึงสามสิบนาทีนะคะ
ดีใจเด้
หรือว่ากินตอนที่ท้องว่างนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเห็นผลดีเนาะพระเจ้าเนาะนั่นล่ะ อืม กินส่งกินได้เลยค่ะ
ดีใจมี holiday จังซี่เออสวย yes
อืม
แม่ดีใจไปอยู่บ้านสวยสวยๆจังซี่
เออ
เห็นภูเขาสวยๆ
แมน
อืม
ออตินไม่ได้ไลฟ์ด้วยค่ะ ลูกเพิ่งตื่นนะคะตะกี้นี้
เอาเบิ่งคอมเมนต์ไอสติ๊กอ่านบ่ออกเด้
เออ เดี๋ยวจะฟ้าวเขียนคิวอยู่
อีวีไลวานเด้อวีสิเบิ่งมีคอมเมนต์หลายๆ
อืม อย่าลืม plan จองไว้เนิ่นๆ เออ แมนค่ะจ้ะโรงแรมฮอนยังไม่ทันได้เบิงซ้ำ
Oh my God, I put coffee on me.
ไอส ติ๊ก บาปเขาเอิ้นว่าบาป
เอ้า how to take off?
วาด เออเอามาอีมันจังซั่นน่ะมันบ่เป็นหยังดอกสติ๊ก
อืมบ่โหลเด้
มึงก็บ่เคยรออยู่แล้วแหละ
กลับนำออกได้บ่
บ่
อีหลีฮะ
บ่ออก ลูกมึงขี่นั่น
Yes.
ได้ยินเสียงปาติโท
กลับลืมตาเลยเสียงตดเฮ็ดลูกลืมตา
ลูกยังไม่ขี้เลยนะตั้งแต่เช้าเนี่ย
Last night ขี้ไหลมาก
เมื่อคืนนี่ขี้แต่ตอนตั้งแต่เช้ายังไม่ขี้
ขี้ออก ขี้ออกเป็นเพิร์สดิ
ขี้ไหลออกจากแพมเพิร์สว่าซั่น
อีหลีไปอยู่เสื้อผ้า
อืม ธรรมดาแหละเนาะ กินหลายเนาะมื้อเจ้าเนาะ
กินนมหลาย
ขอคนละหนึ่งแชร์สองแชร์สามแชร์สี่แชร์ห้าแชร์หกแชร์เจ็ดแชร์สิบแชร์ในจ้ามื้อเจ้าจ๋า ขอแน่จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อมื้อเจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ
I love TikTok.
อืม I love TikTok ว่าซั่นชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็น ถูกต้องค่ะ ย่าจะมาหาหลานเจเดนเหรอคะ แมนค่ะ มาวันที่หนึ่งเมษา นะคะ แม่ไอสติ๊กนะคะ มาวันที่หนึ่งเมษาค่ะ ส่วนลูกๆของนางบีนางบีจะไปรับอาทิตย์หน้านะคะ ทุกคน ใช่ไหมคะอาทิตย์หน้าจ้ะ บันเทิงเหรองานนี่ ลูกกับสิมาอยู่น้ำตลอด นะคะลูกมาอยู่ด้วยตลอดนะคะ ทุกคนค่ะหลงรักครอบครัวนางบีหาทางออกไม่ได้แล้ว ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ อากาศอยู่ฝรั่งเศสตอนนี้หนาวบอยสติ๊กเขาถาม
Now yes หนาวเด้ หนาวมาก มีหิมะเด้
มีอย่างก็
หิมะ
หิมะ หิมะโปให้ดีๆ